ถ้าเรา DCA ห้าถึงสิบ ปีแล้วไม่ขาย หุ้นที่เราซื้อมันตกบางช่วง
ครับ ครับ
เงินต้นเราจะหายไปไหมคะ
คือแน่นอนว่าถ้าตกแล้วมันถ้าตกต่ำกว่าต้นทุนเราเนี่ยเงินต้นเราก็ต้องหายเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ขายแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปเป็นปกติได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาครับเบิร์ต
อืม
ครับแต่ถ้าเราถือนานมากพอนะครับบางทีเนี่ยบางช่วงที่มันตกเนี่ยมันอาจจะตกไม่ถึงทุนเราก็ได้ไงอ่าอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเราเจอวิกฤตเร็วแค่ไหนแต่ว่า key concept มันคือการลงทุนระยะยาวอะครับเบิร์ตก็ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้ลงทุนข้ามความผันผวนของตลาดหุ้นเราเชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจอะทุกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวอะเบิร์ตเราเชื่อว่าเราเราเชื่อไหมว่าเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นกับประเทศไหนก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวแล้วมันจะผ่านไปเราเชื่อไหมนะครับเราต้องถามตัวเองเราเราเชื่อไหมเพราะถ้าเราเชื่อมันก็ก็แปลว่าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไปไงเบิร์ตแต่ถ้าเราไม่ได้เชื่อมันเนี่ยมันก็มันการลงทุนมันก็ทำให้เรากังวลได้ไงเบิร์ตจริงปะ
อืม อืม
ครับคือถ้าถ้าวิกฤตมันอยู่ถาวรก็แปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยพอเจอโควิดแล้วก็เจอโควิดกันยาวเลยอะเบิร์ตแล้วเราก็แบบออกจากบ้านกันไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเรียกว่าเรียกว่าถาวรนึกออกไหมแต่เห็นไหมว่ามันก็เราก็ผ่านมันมาได้อะทุกวันนี้เราก็ออกไปล้านลาแม้ว่าจะเจอโควิดเราก็ยังล้านลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือสุดท้ายเราเชื่อว่าวิกฤตทุกวิกฤตเลยเนี่ยมนุษย์อ่ะ
อืม
<clears throat> มันมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงอะเบิร์ตเออนึกออกไหมคือคือมนุษย์มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงอะเราเราไม่ค่อยเชื่อว่าวิกฤตมันจะอยู่กับเราถาวรอะเราไม่ค่อยเชื่อนะเราไม่ค่อยเชื่อคิดดูดิขนาดทรัพยากรโลกเนี่ยมันร่อยหรอลงไปเรื่อยๆอีลอน
อืม
มัสก์ยังหาทางไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวอังคารอยู่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมนุษย์เรามีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงอะเออพี่พี่ก็คิดว่าเออถ้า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 คนยังสามารถเอาตัวรอดได้อยู่เนี่ยก็ก็เดี๋ยวมันก็กลับมาเบิร์ต
อืม อืม
แต่เหมือนกันเบิร์ตโดยธรรมชาติมนุษย์อะเราจะคิดไปทางใดทางหนึ่งเช่นดีก็ดีสุดแย่ก็แย่สุดอย่างเงี้ยนึกออกปะตอนนี้เราอยู่ในทิศทางแย่ไงเราก็เลยอาจจะรู้สึกว่าว่ามันจะแย่ลงไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันเป็นไปไม่ได้อะเบิร์ตถ้าแต่ถ้าเหลือศูนย์ทุกอย่างถ้าทุกอย่างเหลือศูนย์คนทั้งโลกก็ต้องตายอยู่แล้วนั่นก็ไม่ต้องกังวลหรอกนึกออกไหมครับทรัพย์สินเป็นของนอกกายอ่ะเออมันมัน
อืม
<clears throat> ถ้าทุกอย่างเหลือศูนย์เราก็ต้องเหลือศูนย์เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องกังวลหรอก
อืม